สวัสดีค่ะ แม่แตนใจเกินร้อยเด้อจ้าเด้อนี่เด้อแม่แตนแม่ได้บ่อยค่ะ มื้อเช้าก็ไปตลาดพี่น้อง พี่น้องข่อยในตลาดแต่ก่อนก็ขายของในตลาดเนาะไปซื้อของมาขายอยู่บ้านพุ่นล่ะไปกับลูกนี่ล่ะ ผู้ใดเห็นผู้ใดก็อยากถามบัดนี้ ว่ามัน เป็นอันอื่น <laughs> เด็กน้อยเข็นของจังเขาบักใจบัก อิหยังเนี่ยล่ะงือว่ามื้อเช้าบักรอดบักรอดว่าโอ้เอ้ยเพิ่นว่าเจ้ายังอยู่ติข้อยว่ามันเจ้าไปฆ่าทานแล้วบ่นะปาดโธ่มึงล่ะสิไปก่อนกูข้อยว่า <laughs> ไปไปว่าแม่ค้าขายข้าวปุ้น ซุมที่เคยเอานำเขาล่ะว่าซุมขายผักขายหญ้านี่พวกไอ้นั่นไอ้สัน ก็ถามเอื้อย เจ้าเอาอั่นกระต่าเจ้าไปไว้ไสบาดนี้ ก็ห้อยอยู่หั้นล่ะกูเซาพายแล้วไปเอามาพายก็ <laughs> ข้อยสิไปเอามาพายเด้อห่าข้อยรวยคือเจ้าพู้นน่ะ เออกูขายปลาทูกับขายผักมึงจนว่ากูตุจนว่ากูบ่มีหม้องอยู่ <laughs> แต่นี่กูก็ไคแหน่แล้วล่ะพอได้อยากได้กินพอได้กินได้ทานข้อยว่า แล้วก็ไปหาเจ้าอื่น ไปหาย่างไปเบิ่งเจ้าขายขนม ขนมชั้นขนมหยังเนี่ยเพิ่นว่าโอ๊ยแม่บ่เห็นมาจักเที่ย เพิ่นว่ามันบ่มีเวลามาบ่มีผู้ขับรถพามาก็บ่ได้มาล่ะว่าซั้นดอกเทิงกัน เด็กน้อยเขาก็ซื้อสิ่งซื้อของมีมีผู้มาอยู่เพิ่นดอก แม่แตนบ่ได้มาแล้วอยู่แต่เรือนหั้นแหล้วซั้นดอกว่า กลับไปนาว่าซั้นดอก เฮ็ดนาพร้อมเด้ข้อย เฮ็ดนาสามปีแล้วเฮ็ดกับน้องชายสามปีสี่ปีแล้ว แต่กี้ก็บ่มีไร่มีนาเฮ็ดดอกพอแต่มีก็เลยอยากเฮ็ดก็เลยเฮ็ดไป แต่กี้เฮ็ดน้อยน้อยเนาะสิบไร่ เดี๋ยวนี้ก็ลูกมาซื้อให้ก็ได้ ก็เลยได้เฮ็ดหลายหม้องหลายบ่อน แม่ค้าขายปลาทูก็ถามหานายบอยอยู่ก็เลยว่า เพิ่นก็อยู่เรือนนั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นงานหลายเดี๋ยวนี้ว่าซั้นดอก นอนดึกเพลก็บ่ตื่นดอกว่าซั้นดอกว่า แต่กี้เลามานำเจ้าดีดีเดะเนาะเพิ่นว่า มาตั่วแต่กี้อึดอยากเนาะว่าซั้นดอกก็มานำแม่ตั่วเกิบเห็นบ่เกิบก็บ่ได้ใส่มาห่าลางมื้อเจ้ายังได้ท้วงอยู่ว่าซั้นดอกว่า บ่เห็นจักเที่ยแต่พัดเพิ่นเป็นบ่าวนี่เพิ่นว่า ไอ้จ่อยอั่นป้าไอ้ โต้งตลาดควายนี่ ไปซื้อไก่นำเขาประจำเดะแต่ละมื้อละสามตัว แต่ว่ามื้อเช้านี้บ่เห็นเลา มื้อเช้าบ่เห็นเลาจักได้ไป เอ้าไอ้นันเขามาหยังแต่เช้าแท้ เขาบอกมันมาเก็บของในโดมติ พายลัดไปตลาดมื้อเช้านี้ลัดก็ได้ของหลายเติบอยู่เอารถครัวไป ไปซื้อผักซื้อหยังเอาไว้ถ้าห่าลูกเต้าเข้ามา ซ้อมมาหยังนี่มันก็สิได้พอ มีเฮ็ดกับข้าวให้เขากินล่ะพี่น้อง โอ้ บืนล้มบืนตายมาหัวลุกหัวลนมานี่แหละ ลูกก็ไคแหน่ใจเอาจักหน่อย สู้จน นั่นพู้นแหล้วเลาก็ได้สั่วสิได้ฮอดมื้อนี้สั่วสิมีอันนั้นอันนี้ขึ้นมา ผู้ลางคนก็ว่าอั่น คนหล่ออั่นคอยาวยาวแต่กี้คือบ่ย่างนำก้นแม่บาด บ่ย่างแหล้วเขาก็อยู่เรือนพู้นแหล้วเขา อั่น มีพออยากพอกินน่ะมีแต่แม่นี่แหล้วอยากมาอยากเว้าพื้นข้อยนี่อยากไปไสซุหม้องซุบ่อนเดะ สถานการณ์แบบใดก็มื้อนั้นข้อยหั้งไปแจก อั่น ของอั่นหม้องเขาเจ้าอพยพหนีลูกปืนพู้นตั่ว <laughs> ศรีสะเกษสุรินทร์พู้นน่ะไปกับลูกนี่ล่ะหวา ไปกับลูกชายลูกชายลูกชายกกหล้านี่ล่ะ แต่ว่าบ่ได้บ่ได้ไปหายายแอ่งว่ามื้อเช้า บ่พอแล้วติ อือ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องข้อยหาข้าวให้ลูกข้อยกินก่อนไปเฮ็ดแนวกินก่อนบัดนี้ สิลาบหมู สิลาบหมูให้ลูกชาย ต้มไก่แล้วแล้ว สวัสดีค่ะ